สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3/1ทุกคนนะคะ พบกับครูเอกแล้วนะคะ ในการเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทยค่ะ ครั้งที่แล้วนะคะ เด็กๆได้ทำแบบทดสอบ หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 ชีวีมีสุข บทที่ 10 ชื่อเรื่องนอกเมืองในกรุงไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 ชื่อหน่วยสนุกสื่อสาร มาจะมาเรียนรู้ในบทที่ 11 ส่งข่าวเล่าเรื่องค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดพร้อม ๆ กันเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในบทที่ 11 ค่ะ ส่งข่าวเล่าเรื่องนะคะสำหรับเนื้อหาที่เด็กๆจะต้องเรียนรู้ในบทที่ 11 มีดังต่อไปนี้ค่ะ อ่านเพิ่มเติมความหมาย เนื้อเรื่องส่งข่าวเล่าเรื่อง อ่านเสริมเรื่องกิริยาวาจาดีคำสรรพนาม และการเขียนจดหมายค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องแรกค่ะ นั่นก็คือ อ่านเพิ่มเติมความหมายนะคะ หรือก็คือคำศัพท์และความหมายค่ะ จะอยู่ในหนังสือภาษาพาทีหน้าที่ 141 และหน้า 142 ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างของแต่ละหน้ากันเลยนะคะ นี่คือตัวอย่างของหน้า 141 ค่ะ และนี่คือตัวอย่างของหน้า 142 นะคะ เด็กๆหยิบหนังสือภาษาพาที และมาฝึกอ่านไปพร้อมกับครูเอเลยนะคะ เราไปฝึกอ่านคำแรกกันเลยค่ะ ไปดูกันเลยนะคะคำแรกค่ะ กาละเทศะ อ่านว่ากาละเทศะ หมายถึงเวลาและสถานที่ ความควร ไม่ควร ขึ้นแท่น อ่านว่า ขึ้นแท่น หมายถึง ศัพท์ทางกีฬา หมายถึงชัยชนะ ขโมง อ่านว่า ขโมง หมายถึง พุ่งออกมาพร้อมกันมากๆ เช่น ควันขโมง ค็อกเทล อ่านว่า ค็อกเทล หมายถึง งานเลี้ยงแบบหนึ่งที่ไม่นั่งโต๊ะกินอาหาร มีเฉพาะเครื่องดื่มและอาหารว่าง จัดไว้ให้บริการตนเอง โต๊ะจีน อ่านว่า โต๊ะจีน หมายถึง การกินเลี้ยงแบบจีนเป็นโต๊ะกลม 10-12 ที่นั่ง มีพนักงานคอยบริการเสิร์ฟอาหารตามโต๊ะจนครบ ตามรายการที่เจ้าภาพกำหนด โทรศัพท์มือถือ อ่านว่า โทรศัพท์มือถือ หมายถึง โทรศัพท์เคลื่อนที่ บริกร อ่านว่า บริกร หมายถึงผู้ให้บริการแก่ลูกค้า ผวน อ่านว่า ผวน หมายถึง หวน กลับ เช่น คำผวน พิธีรีตอง อ่านว่า พิธีรีตอง หมายถึง งานตามธรรมเนียมประเพณี แยม อ่านว่า แยม หมายถึง อาหารมีรสหวาน ทำโดยเคี่ยวผลไม้กับน้ำตาลจนเข้ม มักใช้ทาขนม เนย อ่านว่า เนย หมายถึง ไขมันหรือน้ำมันที่ทำจากน้ำนมสัตว์ มีทั้งเหลวและแข็ง สังวร อ่านว่า สังวร หมายถึง ระมัดระวังให้มากขึ้น เสิร์ฟ อ่านว่า เสิร์ฟ หมายถึง ยกอาหารหรือเครื่องดื่มมาบริการ อาหารแบบบุฟเฟ่อ่านว่า อาหารแบบบุฟเฟ่หมายถึง อาหารและเครื่องดื่มที่จัดไว้ให้บริการตนเอง ในงานเลี้ยงหรือสถานที่จำหน่ายอาหารบางแห่ง แห่กึ้น อ่านว่า แห่กึ้น หมายถึง ชื่ออาหารจีนชนิดหนึ่ง ใช้เนื้อกุ้ง ผสมแป้งมันและเครื่องปรุงรส บดหรือโขลกจนเหนียว แล้วห่อด้วยฟองเต้าหู้ เป็นท่อนกลมๆยาวๆ นึ่งแล้วหั่นเป็นชิ้น ทอดให้สุกกินกับน้ำจิ้ม นี่คือคำศัพท์และความหมายของบทที่ 11 ส่งข่าวเล่าเรื่องนะคะ เด็กๆได้เรียนรู้คำศัพท์และความหมายไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาทบทวนคำศัพท์ของบทที่ 11 ส่งข่าวเล่าเรื่องกันอีกหนึ่งรอบนะคะ กาลเทศะ ขึ้นแท่น ขโมง ค็อกเทล โต๊ะจีน โทรศัพท์มือถือ บริกร ผวน พิธีรีตอง แยม เนย สังวร สืบ อาหารแบบบุฟเฟ่แห่กึ้น เด็กๆได้เรียนรู้คำศัพท์และความหมายของบทที่ 11 ไปหมดแล้วนะคะสำหรับวันนี้คุณครูเอก็มีใบงานจะให้เด็กๆได้ทำด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของใบงานกันเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ใบงานนะคะ คุณครูเอได้แจกให้เด็กๆไปแล้วนะคะ ซึ่งใบงานนะคะ จะมีด้วยกัน2หน้านะคะ จะอยู่ในแผ่นเดียวกันเป็นหน้าและหลังนะคะ มาดูด้านหน้าก่อนค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เติมพยัญชนะหรือสระลงในช่องว่างให้เป็นคำที่มีความหมายนะคะ ซึ่งคำศัพท์เหล่านี้นะคะ จะอยู่ในเนื้อเรื่องบทที่ 11 ส่งข่าวเล่าเรื่องค่ะ ต่อไปนะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านบนก่อนนะคะ เรียงตัวอักษรที่กำหนดให้นะคะ ให้เป็นคำตรงกับความหมายที่กำหนดนะคะ เด็กๆเรียงให้ถูกด้วยนะคะ มีทั้งหมด 6 ข้อค่ะ ต่อไปด้านล่างค่ะ โยงคำและความหมายให้ตรงกันนะคะ เด็กๆก็โยงเส้นเลยนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะทำใบงานเสร็จแล้ว ระบายสีให้สวยๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูเอก็ขอจบการสอนออนไลน์เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย